สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิ ชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปัน ก่อนอื่นนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ก็จะได้มีการแจ้งเตือนกันเนาะเวลาทำช่องนะครับทำคลิปออกมาใหม่ๆนะครับก็จะได้มีการแจ้งเตือนไปที่อ่า YouTube ของพี่ๆนะครับ ก็จะได้เห็นภาพนะครับ นะการแจ้งเตือนตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็เวลามีโพสต์แบ่งเช่าบูชารุ่นต่างๆนะครับ ก็จะได้เห็นภาพเห็นคลิปต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอนำทุกท่านนะครับมาชม เหรียญนะครับ ที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับของหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่นะครับโอ้โหนะครับ ก็ถือว่าเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละนะครับ ก็ทำมาหลายคลิปเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผิวของเนื้อสีม่วงรองปืนนะครับ ที่มีคลิปทหารรองปืนหรือว่าเนื้ออื่นนะครับ ก็ทำคลิปมาเยอะแล้ววันนี้นะครับ พอดีไปได้เหรียญนี้ก็ก็ตามหามานานนะเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญแจกทานของรุ่นเจ้าสัวพันล้านนี่นะครับ นี่คือเกจิที่ปลุกเสกเจ้าสัวพันล้านนะครับ โอ้โหนะ ที่หลักๆนี่ก็คือหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุทธนะครับนี่นะครับหลวงพ่อทองหลวงพ่อพัดนะครับโอ้โหนะแค่สามเกจินี้ก็ โอ้โหมีแต่เกจิที่เข้มขลังวิชาแล้วก็เปี่ยมด้วยความเมตตาพุทธคุณต่างๆนะครับนะครับหลวงพ่อรวยมาตาพุทธหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับแล้วก็อีกสองท่านนะครับตรงนี้โอ้โหนะ มีห้าเกจินะครับที่ปลุกเสกนี่ครับคนสร้างก็คือคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับผู้ที่สร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เนื้อล่างๆตอนนี้ก็เริ่มหมดนะครับเดี๋ยวพยายามหามาใหม่อยู่นะครับเนื้อล่างๆตอนนี้โอ้โหลูกค้าสั่งผมมีช่วงแรกผมมีสิบเกือบยี่สิบเหรียญนะครับเดือนที่แล้วนะครับก็ถูกเหมานะครับบางคนก็เอาไปห้าหกคน ไม่พอกันนะครับตอนนี้ก็คนก็เริ่มตามหาแล้วเพราะว่าเริ่มเริ่มหายไปจากตลาดพอสมควรสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนื้อล่างๆเนาะเนื้อล่างก็หลักร้อยหลักพันต้นๆแบบนี้นะครับก็ยังเช่าบูชากันได้เดี๋ยวเนื้อล่างๆก็จะนี่ครับผมจะทำรายการรวมรวมลุ้นเนื้อไว้อยู่นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปรวมลุ้นเนื้อให้ให้ดูนะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างแบบนี้นะครับจะได้แบบอ่าไว้ดูกันเนาะอ่าจะได้คือผมหาข้อมูลไว้หมดแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมจะทำรายการรุ่นเนื้อนี่นะครับว่าเนื้อที่เป็นแบบรุ่นเนื้อนี่เผื่อบางคนเช่าไปเพราะว่าตอนนี้มีเก๊แล้วนะครับมีเก๊แล้วรุ่นนี้แต่วันนี้นะครับวันนี้ผมไม่ได้มา มาชมเหรียญตัวนี้ผมจะพามาชมเหรียญที่เป็น เหรียญแจกทานของรุ่นนี้นะครับนี่ครับเหรียญแจกทานรุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับเขาทำเหรียญแจกทานที่เป็นเหรียญกลมมาด้วยนะครับเหรียญแจกทานจะสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญอ่ะผมตีไปเป็น หนึ่งหมื่น เหรียญก็แล้วกันเนาะอ่ะเป็นหมื่นเหรียญก็แล้วกันนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับครบรอบเจ็ดสิบสองปีนะครับครบหกรอบนะครับเจ้าสัวพันล้านรุ่นนี้ก็ถือว่าพิธีสร้างค่อนข้างยิ่งใหญ่นะพี่นะมีการถวายรถตู้ให้กับโรงพยาบาลนะครับมีการถวายรถตู้ให้กับวัดด้วยแล้วก็มีสาธารณกุศลต่างๆด้วยนะครับโอ้ดังนั้นนะครับค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็มีในพิธีมีในทำเนียบแน่นอนนะครับวันนี้นะครับเป็นเหรียญแจกทาน อ่าเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับเหรียญแจกทานเหรียญแจกทานนี้บางเกจินะพี่ๆนะบางเกจินี่โอ้โหนะแพงกว่าเหรียญที่เป็นเหรียญหลักอีกนะบางเกจิผมเห็นรุ่นเก่าๆเนาะอ่าหลายๆรุ่นนะครับเหรียญแจกทานเหรียญแจกแม่ครัวอะไรแบบนี้ครับเหรียญอ่ายุคพระเก่านะที่ผมเคยเล่นนะบางเกจิหนูแพงจริงนะ <laughs> เหรียญแจกทานเพราะเหรียญแจกทานก็คือเป็นเหรียญแจกไม่ได้เช่าหากันแต่ค่อนข้างหายากนะครับแต่วันนี้เขาค่อนข้างเลี่ยมมาแล้วนะวันนี้นี่ครับ อันนี้จะเป็นเหรียญที่เป็นรุ่นเจ้าสัวพันล้านอ่าเดี๋ยวให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับอันนี้ทีเด็ดนะไม่แน่ใจว่าทำคลิปไปหรือยังพอดีทำไปหลายคลิปนะครับนี่ครับเนื้อเงินหน้าทองคำเหรียญจะเป็นเสมาแบบนี้นะครับส่วนเหรียญแจกทานจะเป็นเหรียญกลมๆแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่เหรียญหน้าทองคำนะพี่นะแจกทานเขาจะมีเนื้อเดียวนี่แหละน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดตัวนี้นะครับนี่นะครับรุ่นเจ้าสัวพันล้านอันนี้เป็นเหรียญแจกทานนะครับนี่จะเป็นเนื้อสำริดสร้างประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เรามาดูกันเลยนี่ครับ เขาเลี่ยมเก็บไว้นะอันนี้เขาไปทำไม่แน่ใจนะครับผมก็หามานานนะค่อนข้างหามานานเหรียญแจกทานเพราะว่า ช่วงแรกที่พาออกมาราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับก็เลย เจ็ดแปดร้อยนะครับช่วงนี้ก็เลยโอ้โหราคาลงมานิดนึงนะครับก็พอเช่าได้ก็เลย ไปหาเก็บไว้ก่อนเพราะว่าผมมีเหรียญเหรียญที่เป็นเสมาแล้วก็เลยอยากได้เหรียญแจกทานเอาไว้คู่กันนะครับวันนี้ก็แบ่งบูชานะทั้งทั้งแจกทานด้วยแล้วก็ เนื้อเงินหน้าทองคำด้วยเนื้อเงินหน้าทองคำนี่พี่ที่อยู่กระบี่นะถ้าจำไม่ผิดในกระบี่นี่ก็บอกว่าโอ้โหนะจองจองไว้ก่อนนะครับ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะพี่ธรรมรักษ์หรือเปล่านะครับนี่โอ้นะสวยๆนะพี่นะเนื้อเงินหน้าทองคำอ่ะเดี๋ยวเราชมเหรียญแจกทานกันก่อนเนาะ อ่ะก็เป็นเหรียญกลมเนาะเป็นเหรียญกลมแล้วก็จะมีลายกระหนกข้างๆนะครับ ใบหน้านี่สวยเลยนะครับ ใบหน้านี่ไม่เบลอนะครับ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตซูมเข้าไปอีก ครับ สวยๆนะพี่นะ แป๊บหนึ่งนะครับปรับแสงไฟนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับโหเส้นของ จีวรต่างๆนี่คมๆเลยนะ คมๆเลยตัวพื้นเหรียญจะเห็นเป็นเส้นนะครับแผ่รัศมีออกเห็นไหมครับ ทั้งขอบข้างขอบอะไรนะครับนี่ครับตัวพื้นเหรียญนะครับด้านหน้าเนี่ยจะค่อนข้างเล็กอยู่นะผมว่าตอนแรกที่ผมยังไม่เคยเช่าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญใหญ่พอสมควรแต่ว่าพอพระมาถึงนี่ค่อนข้างองค์เล็กนะเหรียญแจกทานเนี่ย เหรียญค่อนข้างเล็กมากเดี๋ยวผมจะเทียบกับเหรียญให้ดูเนาะเทียบกับเหรียญสิบเหรียญอันนี้ให้ดูว่าจะเล็กขนาดไหนนะครับ นะ มีหมายเลขด้วยนะครับก็จะต่อโค้ดด้านหน้านะครับ นะก็จะต่อโค้ดด้านหน้านี่ นะครับ ที่โค้ดด้านหน้าเนี่ยนะครับนี่ครับ เจ็ดศูนย์ สี่สี่นะครับเลขโค้ดต่อโค้ดด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังยันนี่ก็จะคล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวผมเทียบกับ เทียบกับเหรียญเสมานี่ครับใช้ยันนี่ครับยัน ยันตัวเดียวกันเลยนะครับนี่ครับเจ้าสัวพันล้านนะครับตัวยันก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะตัวยันนี่คล้ายๆกันเลยนะครับนี่นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น เหรียญกลมนะครับนี่ครับยันตัวนี้ ผมว่าปลอมยากนะผมส่องดูวันนี้โอ้โหนะรายละเอียดนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับยันตัวนี้ นะครับ คุณบอยนี่แก้งานไปประมาณ เจ็ดแปด รอบนะครับกว่าที่จะได้ปั๊มเหรียญออกมานะครับมีโค้ดจีนด้วยนะครับในฝั่งซ้ายมือนะครับถ้าท่านเห็นนะครับจะต่อโค้ดจีนด้วยนะครับแจกทานนี่ยังไม่เห็นเก๊นะตอนนี้นะเวลานี้นะแต่ว่าเหรียญเหรียญตัวนี้นี่มีเก๊มีเก๊มาแล้วแต่ว่าเก๊ก็ถ้าใครที่เล่นมา หรือว่าเช่าเก็บมาตั้งแต่แรกนี่ก็คือจะจะค่อนข้างห่างอยู่นะครับแต่ถ้ามือใหม่นี่ผมว่าไม่แน่นะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเช่าสำหรับเหรียญเสมานะครับแต่แจกทานตัวนี้ยังยังไม่เห็นเก๊นะนะเวลานี้นะอ่าคือผมยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าเสมานี่มีแล้วนะครับมีเก๊มาแล้วพระสร้างเพิ่งปีเดียวเองนะครับเก๊ออกมาแบบโอ้โห นะ ค่อนข้างแต่เก๊นี่ค่อนข้างห่างนะสำหรับคนที่ อ่าเช่าเก็บมาตั้งแต่แรกดูออกเพราะว่าเส้นเสี้ยนของเหรียญแท้นี่จะจะพื้นเหรียญต่างๆจะค่อนข้างดีนะครับดูด้านหลังนะครับโอ้โหนะ นี่ครับเส้นดูพื้นเหรียญเขาจะทำไว้ค่อนข้างดีนะก็คือมีเส้นแบบเพกระจายแบบนี้มันจะเก๊ค่อนข้างยากนะครับ นี่ครับแล้วก็ยันเนี่ยก็จะเป็นตัวนูนขึ้นนิดนึงนะครับจะไม่ได้เรียบเป็นวงกลมเฉยๆนะครับยันก็จะนูนขึ้นนิดนึงนะครับก็จะทำให้การเก๊เนี่ยยากขึ้น นี่นะครับดูนะครับตัวนี้นะครับ นะครับนี่ครับถ้าเราดูนะ พอดีองค์นี้มันเลี่ยมนะครับมันจะเฉียงดูมันก็จะยากนิดนึงนี่นะครับ นี่นะครับ มันจะนูนขึ้นนะครับมันจะ ยันกลมๆตรงนี้นะครับจะนูนขึ้นนิดนึงนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นองค์เนื้อเงินหน้าทองคำนะว่าจะทำคลิปแยกแต่ไม่แน่ใจว่าทำหรือยังยังไม่ได้ทำเลยอันนี้ก็แบ่งกันแบ่งปันเหมือนกันนะครับวันนี้ก็แบ่งปันเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเทียบกับเหรียญให้ดูนะว่าอ่าเหรียญแจกทานตัวนี้จะเท่ากับเหรียญประมาณเหรียญไหนนะครับ อ่าผมไปเอาเงินเหรียญเหรียญสิบบาทนะ เหรียญสิบบาทกับเหรียญห้าบาทนะมาด้านนี้ขึ้นดีกว่าเนาะ อ่าเหรียญสิบบาทกับเหรียญห้าบาทนี่ นี่นะครับเหรียญแจกทานก็จะขนาด ขนาดก็ใกล้เคียงกับ เหรียญห้าเนาะเล็กกว่านิดนึงด้วยซ้ำนะครับนี่นะครับ เล็กกว่านะครับขนาดของเหรียญแจกทานนะครับก็จะเล็กพอสมควรนะครับแต่ว่าก็น่าเก็บนะครับก็คือใครที่เก็บเจ้าสัวพันล้านนะครับก็อยู่ในพิธีปลุกเสกเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าใช้มาเป็นเหรียญแจกนะแต่ว่าเหมือนว่าจะวันนั้นจะแจกได้ไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าวันนั้นจะแจกได้ไม่เยอะเพราะว่าช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับอ่าถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยผมว่านี่ยังไงคนร่วมพิธีเนี่ยก็วัดแตกแน่นอนนะวัดบ้านไร่เนี่ยคนก็อ่าต้องการไปรับอยู่แล้วนะครับเหรียญแจกทานตรงนี้นะแต่ว่าวันนั้นน่าจะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะครับปีที่แล้วนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่ารูปแบบของการแจกนี่เขาแจกยังไงนะครับก็น่าเก็บนะครับใครที่เก็บเจ้าสัวมาแล้วก็ควร มีไว้คู่กันนะครับเหรียญแจกทานเพราะเหรียญรุ่นนี้สร้างแค่สองแบบนี้นะครับก็คือมีเหรียญแจกทานกับเหรียญเสมานะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญแจกทานเนาะไม่แน่นะอนาคตแจกทานตัวนี้จะหายากกว่าเสมาด้วยซ้ำเพราะว่า เสมานี่ก็มีหลายเนื้อหลายราคาหลายสีใช่ไหมครับมีทั้งนวะอัลปาก้าฝาบาทต่างๆก็รวมๆก็จะเยอะพอสมควรแต่ถ้าแจกทานจะเป็นเนื้อเดียว พิมพ์เดียวนะครับแบบนี้เลยนะครับไม่แน่แจกทานอนาคตจะหายากกว่าตัวนี้นะผมว่านะอ่าดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเอาสาระดีๆนะครับเอาวัตถุมงคลนะครับที่เป็นอ่าของครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับเอามาแบ่งปันมาแบ่งบูชาก็แบ่งปันทั้งสองเหรียญนะครับแต่ว่าเนื้อเงินหน้าทองคำนี้จะต้องฟิตๆหน่อยนะพี่เนาะ <laughs> เนื้อเงินหน้าทองคำนี้อาจจะฟิตๆหน่อยนะครับเพราะว่าองค์นี้ก็ถือว่า เนื้อบนเลยเลยพี่พูดได้ตรงๆทำเนื้อบนนะครับอ่าแบ่งไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นภาระลูกหลานนะครับ <laughs> ตามภาษาศัพท์ภาษาพระเราเนาะเก็บไว้เป็นภาระลูกหลานหมายความว่าออกไม่ได้ก็ ใครที่อยู่ต่อไปเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ร้อยปีพันปีเนาะอ่ะลูกหลานก็เป็นคนดูแลต่อไป <laughs> นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคำที่เราพูดกันในวงการพระนะครับอ่ะ ออกไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นภาระลูกหลานนี่แหละนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาสาระดีๆเอาเหรียญสวยๆมาแบ่งปันกับพี่ๆได้รับชมกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของพระเหรียญสายภูพานที่จะได้นำคลิปดีๆสาระดีๆมาแบ่งปันพี่ๆทุกคนในวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปในวันนี้นะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับปลอดภัยจากโรคโควิดร้ายตรงนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ